ขบวนมา โอ้โห กระโดดมาที่นี่เลย สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เรียกว่าวันนี้มาติดตามนี่เลยกับของ Toyota Gazoo Racing ประจำปีนี้นั่นคือ สองพันยี่สิบสาม เรียกว่าเป็นสนามปิดฤดูกาล และจะบอกว่าอีกหนึ่งรายการที่น่าติดตามนั่นคือ Idemitsu Super Endurance นั่นคือการขับรถต่อเนื่อง สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือหน้าตาของทีมงานทั้งหมด หน้าตาทีมงานทั้งหมดเลยที่มีอยู่ นี่ขบวนนักเรียนกำลังมา โอ้โห ช่วงของการเดิน pit walk บอกได้เลยบรรยากาศ เดี๋ยวติดตามกันว่าสนามปิดฤดูกาลสนุกแค่ไหน ลุยสิ
ปิดฤดูกาลแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม แฟนมอเตอร์สปอร์ตกระหึ่มสนามช้าง International Circuit พร้อมอากาศดีเวอร์ได้แชมป์ประจำปีครบทั้ง สี่ รุ่น การแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม สนามที่ ห้า นัดปิดฤดูกาล เก็บคะแนนสะสมประจำปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเป็นส่วนหนึ่งของรายการแข่งขันระดับ International Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy สองพันยี่สิบสาม ซึ่งปีนี้กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตของ โตโยต้าในประเทศไทย เป็นปีที่ สามสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด จากสนามแข่งสู่ท้องถนนเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทย ตลอดจนสร้างนักแข่งหน้าใหม่
มามาตามเชียร์กับน้องอีกคนนึงเลย น้องอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเน็กซี่นรรัตน์อภิวาทครับผม ปัจจุบันอายุ
นี่
สิบแปด ปีครับผม
เป็นอันว่าติดตามมานานแล้ว ผลงานล่าสุดของเมื่อวานนี้ติด
ก็ได้อันดับที่
ติด
สี่ ครับ แล้วก็คะแนนรวมแชมป์ประจำปีเป็นอันดับที่ หนึ่ง ครับผม เป็นแชมป์ในรุ่น Altis One Make Race ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม
และข่าวดีข่าวหนึ่งคือ ข่าวดีข่าวหนึ่งคือ
ก็คือได้โอกาสเข้าร่วมทีม Toyota ทีม Thailand ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผม แล้วก็ได้เข้าร่วมขับ Endurance ในปลายปีนี้ด้วยครับเป็นของขวัญสุดพิเศษเลย
อุ๊ย จริงป่ะ
ใช่ครับ ใช่
สุดยอดนะ เด็กรุ่นใหม่และก้าวได้ไวกับคำว่านักแข่งหน้าใหม่ บอกได้เลย เชียร์อยู่ อ่า ส่งกำลังใจ ขอกำลังใจได้เลยจ้ะ
ครับ ก็ขอกำลังใจเชียร์ Nexi กันเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเชียร์ทีม Toyota ด้วยนะครับผม
โอ้โห สุดยอด
ครับ
สุดยอด อ่า เดี๋ยวมาตามพี่แหม่มนะว่าบรรยากาศในงานมีอะไรที่น่าสนุกและลุ้น แต่อย่าลืมนี่น้องเลย นี่น้อง
ครับ
เชียร์มาตลอด สู้ๆ
ผลการแข่งขันรุ่น Yaris One Make Race การแข่งขันที่พิสูจน์สมรรถนะความคล่องตัว ความทนทานของ Yaris Hatchback เล็กพริกขี้หนูจากพลังของเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ที่ได้รับการปรับแต่งตามกฎกติกา One Make Race พร้อมเสนอพลังงานทางเลือกใหม่ในกีฬามอเตอร์สปอร์ต โดยแชมป์ประจำสนามตกเป็นของโรเตอร์ทองเจือ ในขณะที่อันดับสองเป็นของภูริพันธ์เวชวงศาเตชวัฒน์ อันดับที่สามเกียรติพันธ์ไผ่เจริญ ขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันด้วยฝีมือการขับของนักแข่งวัยรุ่น ตลอดการแข่งขันแปดรอบสนาม สร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับผู้ชมที่เฝ้าชมติดขอบสนาม ต่อด้วยรุ่น Hilux Revo One Make Race แข่งขันชิงเจ้ากระบะดีเซล โชว์สมรรถนะเหนือชั้นของเครื่องยนต์ จี ดี Super Power สองพันสี่ร้อย ซีซี ทั้งในสนามแข่งและการใช้งานจริง หลังการแข่งขันแปดรอบสนาม ผลการแข่งขันปรากฏว่าแชมป์ประจำสนามตกเป็นของเมฆรัตคีกากะลันตานนท์ อันดับสองธีรพันธ์พรหมขำ อันดับสามเอกสิทธิ์นามแฝงเผา บรรยากาศการแข่งขันเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และยังมีการควบคุมมลพิษในกติกาการแข่งขันด้วยการปล่อยควันดำจากท่อไอเสียน้อยที่สุดอีกด้วย มาเรามาเร่งดีกรีความมันด้วยเสียงก้องกังวานจากปลายท่อไอเสียของเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ในรุ่น Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race บนโครงสร้างตัวถัง ที เอ็น จี เอ ซึ่งเป็นไฮไลท์ประจำการแข่งขัน แชมป์ประจำสนามตกเป็นของอากิจิตานุวัฒน์ตามมาด้วยอันดับสอง เคนทาโร่ชิบะ อันดับสามเป็นของศักดิ์ชัยเยี่ยมวัฒนา บรรยากาศการแข่งขันแปดรอบสนามเต็มไปด้วยความดุเดือดนับจากออกจุดสตาร์ทด้วยความแม่นยำจากฝีมือการขับของนักแข่ง สะกดผู้ชมให้เกาะติดขอบสนามด้วยความเร้าใจ มาปิดท้ายการแข่งขันรุ่น Yaris Ativ Lady One Make Race เหนือชั้นของรถ อีโคคาร์ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แชมป์ประจำสนามตกเป็นของปิยวดีพฤทธิสาร ตามมาด้วยอันดับที่สองสิริภากรแยบยนต์ และอันดับที่สามสาวิตรีกวางแก้ว การแข่งขันรายการเดียวที่จัดขึ้นสำหรับนักแข่งหญิงโดยเฉพาะ เพื่อสร้างความดุดันมันไม่แพ้นักแข่งชาย ขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันตลอดแปดรอบการแข่งขัน ในการแข่งขันปีนี้ โตโยต้ามุ่งนำเสนอทางเลือกด้านพลังงานที่หลากหลาย เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ผ่านการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ต โดยทีม Rookie Racing ได้ลงแข่งรายการฟูจิ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ด้วยรถรุ่น จี อาร์ Corolla เอช ทู Concept ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลว และในปีนี้ได้เข้าร่วมแข่งในรายการ Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy สองพันยี่สิบสาม โดยมีรถเข้าร่วมการแข่งขัน สาม คัน ได้แก่รุ่น โอ อาร์ ซี Rookie จี อาร์ Corolla เอช ทู Concept หรือ จี อาร์ Corolla Concept รถยนต์เครื่องยนต์ไฮโดรเจน รุ่น โอ อาร์ Rookie Prius ซี เอ็น เอฟ เอช อี วี จี อาร์ Concept หรือ Prius รถยนต์ เอช อี วี และรุ่น โอ อาร์ Rookie จี อาร์ แปดหก ซี เอ็น เอฟ Concept หรือ จี อาร์ แปดหก รถยนต์เชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยมีโมรุโซหรือคุณอากิโอะโตโยดะ ประธานคณะกรรมการ Toyota Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่น ลงแข่งขันในรุ่น Corolla เอช ทู Concept ที่ใช้ไฮโดรเจนจากก๊าซชีวภาพ ซึ่งมาจากมูลไก่ในฟาร์มของเครือ ซี พี Group และผลิตที่ ที ดี อี เอ็ม ซึ่งเป็นโรงงานนำร่องของ Toyota อีกด้วย รถยนต์ทั้ง สาม คัน สามารถวิ่งจนจบการแข่งขัน Thailand ten Hour Endurance Race ได้สำเร็จ อีกไฮไลท์สำคัญของปีนี้นั่นคือรถ ซี พี Rookie Prius ซี เอ็น เอฟ เอช อี วี จี อาร์ Concept ที่ใช้เชื้อเพลิงซึ่งมีความเป็นกลางทางคาร์บอน พร้อมกับการต้อนรับนักแข่งท่านใหม่ คุณขจรจิรวัฒนนท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท True Leasing จำกัด ในส่วนของทีม Toyota Gazoo Racing Thailand ร่วมแข่งขันในรายการนี้ด้วย Toyota แปดหก Altis และ Yaris ใช้เชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนเช่นกันนอกจากความสนุกในสนามแข่งยังจัดแสดงนิทรรศการเพื่อความเป็นกลางทางคาร์บอน เช่น สถานีเติมไฮโดรเจนแบบเคลื่อนที่ รถฟอล์กลิฟต์พลังงานโดยไฮโดรเจน การลองนั่งรถเล็กๆบนรางด้วยไฮโดรเจน รถแข่ง จี อาร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ Hybrid รถโกคาร์ทเครื่องยนต์ไฮโดรเจน จี อาร์ Edition ที่นำมาโชว์ ตลอดจนกิจกรรมมากมายจาก partner ที่มีจุดยืนร่วมกัน รวมทั้งโซนนิทรรศการโดย ซี เจ พี ที และโดรนพลังงานไฮโดรเจนที่นำมาโชว์ภายในงานนี้ด้วย
โอ้โห บรรยากาศแบบนี้สนุกสนานสำหรับคนที่เป็นคอมอเตอร์สปอร์ตด้วยกันนะ จะบอกว่าสนุกจริงๆ แล้วก็เป็นสนามปิดฤดูกาลที่อากาศเย็นสบายสำหรับที่จังหวัดบุรีรัมย์อากาศเย็นมากๆเลยอ่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณมาก เจอกัน อี พี หน้าจ้ะ